สวัสดีค่ะ พบกับการคุยเจาะลึกของเราอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องพระจูฬปันถกะเถระค่ะ เป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวกที่น่าสนใจมาก
ครับ เรื่องราวของท่านเนี่ยเอ่อมีแง่มุมให้คิดเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือจากข้อมูลที่เราไปดูกันมาทั้งชีวประวัติบทความต่างๆนะคะ เราอยากจะมาสกัดแก่นคิดกัน
ครับ
ว่าจากคนที่เอ่อดูเหมือนมีความจำไม่ดีเลยปัญญาทึบเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านไปถึงจุดสูงสุดคือบรรลุธรรมได้อย่างไร
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ว่าข้อจำกัดภายนอกกับศักยภาพข้างในเนี่ยมันสัมพันธ์กันจริงไหม
หรืออาจจะไม่เกี่ยวกันเลยในเส้นทางหลุดพ้น
ครับ
อืม
อันนี้เราจะมาลองพิจารณากันดู
น่าสนใจค่ะ เริ่มที่พื้นเพของท่านก่อนนะคะ ก็เอ่อท่านเกิดในตระกูลที่ซับซ้อนนิดนึงนะคะ เป็นลูกของธิดาเศรษฐีกับทาส
ครับ แต่ก็โตในบ้านตาที่เป็นเศรษฐี
ค่ะ แล้วก็บวชตามพี่ชายคือพระมหาปันทก ซึ่งท่านบรรลุอรหันต์ไปก่อนแล้ว
ใช่ครับ แต่พอมาบวชเองนี่เอ่อไม่ง่ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เจออุปสรรคใหญ่เลย คือเรื่องการท่องจำ
ครับ ยากมาก ขนาดคาถาสั้นๆ ท่องอยู่สี่เดือน
โหสี่เดือนเลยเหรอคะ
ครับ ก็ยังจำไม่ได้ จนพี่ชายมองว่าเอ่อไม่ไหวแล้วไม่เหมาะกับการบวช
ก็เลยเหมือนกับไล่ออกจากวักไปเลย
ครับผม ตรงนี้แหละครับที่เรื่องกรรมเข้ามาอธิบายได้
อ๋อ ค่ะตามหลักพุทธศาสนาเลยเรื่องบุรพกรรม
ครับ คือมีเรื่องเล่าว่าในอดีตชาติ สมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ท่านเคยไปหัวเราะเยาะภิกษุรูปหนึ่งที่ปัญญาทึบ
อือหือ กรรมก็ตามมาในชาตินี้ทำให้ท่านเอ่อเจอเรื่องคล้ายๆกัน
ครับ แต่ว่าเรื่องมันก็ไม่ได้มีแค่มิติกรรมเก่านะครับ ยังมีเรื่องปณิธานด้วย
ปณิธาน คือความตั้งใจในอดีตเหรอคะ
ใช่ครับ ย้อนไปไกลเลย สมัยพระปทุมุตตรพุทธเจ้า ท่านเคยตั้งความปรารถนาไว้
ค่ะ
ว่าอยากจะเป็นเลิศด้านฤทธิ์ทางใจ หรือที่เรียกว่ามโนมยิทธิ
ค่ะ
แล้วก็ความฉลาดทางจิตเพื่อความหลุดพ้น คือเจโตวิวัตตะ
อ๋อ ปณิธานอันนี้ก็เป็นเหมือนแรงส่งลึกๆอยู่
ถูกต้องครับ มันก็เลยทำให้เห็นชัดเลยว่า ปัญญามันมีสองแบบนะ
ค่ะ คือปัญญาจากการจำหรือสัญญาที่ท่านมีปัญหาตอนแรก
ครับก็อีกแบบคือปัญญาจากการภาวนา ลงมือปฏิบัติจริง หรือภาวนามยปัญญา
ซึ่งอันหลังนี้แหละค่ะ ที่นำท่านไปสู่เป้าหมายได้
ใช่เลยครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงวันที่ท่านแบบสิ้นหวังสุดๆแล้ว
ค่ะ ตอนที่ถูกไล่ให้สึกกำลังยืนร้องไห้เลย
ครับที่ประตูวัดชีวกัมพวัน พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณพอดี
ก็เสด็จมาโปรดด้วยความเมตตามาก
ครับ แล้วก็ทรงมอบเอ่ออุบายหรือวิธีสอนที่แบบว่าสุดยอดมาก
ๆ คือให้ผ้าขาวสะอาดผืนหนึ่งที่เรียกว่าระโชหรนำผ้าเช็ดฝุ่นนี่เองนะคะ
ครับ แล้วก็สอนให้ท่านเอามือลูบๆคลำๆผ้านั้นไปเรื่อย
พร้อมกับบริกรรมคำว่า ระโชหรนำระโชหรนำซ้ำไปซ้ำมา
อันนี้เป็นตัวอย่างเลยครับของการสอนที่เหมาะกับจริต หรือพุทธอุบาย
ค่ะ แล้วพอลูบไปเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ลองนึกภาพตามนะครับ ผ้าที่ขาวสะอาดในมือ พอลูบไปเรื่อยๆ มันก็ต้อง
ก็ต้องเปื้อนสิคะ ทั้งฝุ่นทั้งเหงื่อ
ใช่ครับ จากขาวๆก็กลายเป็นสีหม่นหม่นหมองหมอง
อ๋อ การที่ท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงหน้าเนี่ยเหรอคะ
ๆครับ มันจุดประกายปัญญาขึ้นมาเลยทำให้ท่านเห็นว่า อ๋อ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ
เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เปลี่ยนไป ดับไป นี่คืออนิจจสัญญานั่นเอง
ถูกต้องครับ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงต่อยอดให้ลึกไปอีก
ค่ะ ทรงเชื่อมโยงยังไงคะ
ทรงชี้ว่าไอ้ฝุ่นความหมองบนผ้าเนี่ย มันเป็นแค่รูปธรรมนะ จับต้องได้
อือหือ
แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของกิเลสในใจเราต่างหาก คือราคะ โทสะ โมหะ ที่เป็นนามธรรม
อ๋อ อันนี้ต่างหากคือธุลีหรือรัชะที่แท้จริงที่เราต้องคอยชำระ
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยการเข้าใจธรรมะของท่านจูฬปันถก คือไม่ได้มาจากการท่องจำเลย
แต่มาจากการใช้สติพิจารณาสิ่งธรรมดาธรรมดาตรงหน้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ จนเห็นความจริงด้วยตัวเอง ตรงนี้มันคล้ายๆแนวคิดของเซนเหมือนกันนะ
ที่เน้นการอยู่กับปัจจุบันธรรมดาธรรมดา
ใช่ครับ นี่อาจจะเป็นบทเรียนเชิงปรัชญาที่เราได้ข้อแรกเลย คือปัญญาเพื่อหลุดพ้นจริง ๆ เนี่ย
ค่ะ มันไม่ได้วัดกันที่ความจำเก่งอย่างเดียว
ครับ แต่วัดที่การเห็นแจ้งความจริงจากการปฏิบัติ การพิจารณาด้วยตัวเอง
แล้วผลของปฏิบัติตามอุบายนั้น เอ่อ เป็นยังไงต่อคะ
โอ้โห น่าทึ่งมากครับ คือท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์เลย
ในวันนั้นเลยเหรอคะ
ครับ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ คือแตกฉานในธรรมะแบบละเอียดลึกซึ้ง
ทั้งเนื้อหาเหตุผล ภาษา ปฏิภาณครบเลย
ยังไม่หมดครับ ปณิธานเก่าก็ส่งผลชัดเจนตอนนี้แหละ
อ้อ เรื่องฤทธิ์ทางใจ
ครับ พอดีหมอชีวะนิมนต์พระไปฉันที่บ้าน พระพุทธเจ้าก็ให้ไปตามพระจูฬปันถกมาด้วย
ค่ะ คนของหมอชีวักไปถึงวัดก็ต้องงงเลยสิคะ
งงเลยครับ เพราะเจอพระเป็นพันรูปนั่งเต็มวัดไปหมด
โห ท่านเนรมิตด้วยมโนมยิทธินั่นเอง
ใช่ครับ เนรมิตด้วยฤทธิ์ทางใจ หนึ่งพัน รูป แต่ละรูปก็ท่าทางไม่เหมือนกันด้วยนะ
อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางจิตที่ถูกปลดปล่อยออกมาพอสิ้นกิเลสแล้ว
ครับ ความเข้าใจสภาวะจิตอย่างลึกซึ้ง หรือเจโตวิวัตตะ มันเป็นฐานให้ท่านแสดงฤทธิ์ทางใจได้
ด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าถึงทรงยกย่องท่านเป็นเอตทัคคะ
ครับ เป็นผู้เลิศกว่าใคร ในด้านผู้ฉลาดในเจโตวิวัตตะ และผู้ชำนาญในมโนมยิทธิ จิตที่มีอยู่แล้ว ให้แสดงออกมาได้เต็มที่ด้วย
สรุปแก่นคิดสำคัญที่เราคุยกันวันนี้จากเรื่องพระจูฬปันถกนะคะ ก็คือสอนเราว่า ปัญญาเพื่อการหลุดพ้นจริง ๆ เนี่ย
ครับ
ไม่ได้วัดกันที่จำเก่งเรียนเก่งอย่างเดียว
แต่คือการเห็นความจริงด้วยตัวเอง ผ่านการปฏิบัติ ซึ่งอาจจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆ ธรรมดาธรรมดารอบตัวก็ได้
ค่ะ แค่ใช้สติพิจารณาบวกกับความเพียรแล้วก็อุบายที่เหมาะสม
ครับ มันก็นำไปสู่คำถามให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเราลองหันมาสังเกตสิ่งธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันดูบ้าง
ใช่ค่ะ เช่น ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของ หรือแม้แต่อารมณ์ความคิดเราเองที่มันเกิดแล้วก็ดับไปเนี่ย
ครับ ถ้าเราเฝ้าดูด้วยสติ เท่าทันมันไปเรื่อย
การสังเกตสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นประตูไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น เกี่ยวกับตัวเรา เกี่ยวกับโลก ได้ไหมนะ
ๆ ครับ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ